สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ พุทธพจน์บทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ความตายของสัตว์ทั้งมวลเป็นของแน่นอนและเที่ยงตรงแม้ฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทั้งหลายเป็นของแน่นอนและเที่ยงตรงฉันนั้นเหมือนกัน